สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผมเตอร์และตอนนี้ อยู่กับผมเตอร์และตอนนี้ เกม Minecraft กันนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนลงกันนะ ลงมอดดาบที่ผมว่าเมื่อเมื่อวานนะเออ ก็อันดับแรกเราก็ต้องใส่เป็นเปิดเปิดอะไรไม่รู้เปิดแม่งให้หมดเลย และเราก็ต้องกดเข้ามาที่ Resource Pack หรือจะกดตรงไหนก็ได้เออ แต่คุณก็ต้องกดตรงนี้นะโอเค กดไปแล้วคุณก็ต้องเปิดใช้งาน นี่มันจะเขียนบอกว่า กำหนดให้ผู้เล่นยอมรับ Resource Pack เพื่อเข้าร่วม ถ้าเรากดไอ้นี่เนี่ยเออ ถ้าเรากดไอ้นี่เป็น เปิดใช้งานแล้วด้านใต้ก็จะเปิดใช้งานไปด้วย มันต้องเล่นควบคู่กันนะเราต้องใส่ทั้งสองอันโอเค เพราะฉะนั้นเริ่มเล่นกันเลย ก็เข้าไป มันก็จะโหลดนะ งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้ว โอเคเราก็เข้ามาในโลกกันแล้วนะ ก็โลกผมมันก็เจอเป็นน้ำแข็งนะ โคตรสวยอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นโลกเอาชีวิตรอดธรรมดา ผมจะบอกว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ว่านี่มันโลกแบบ เล่นชั่วคราวอ่ะอือ อันดับแรกตัดไม้ เราจะตัดไม้แบบไม่หมดต้นนะ โอเค ตัดแค่นี้ก็พอแล้ว ขี้เกียจตัดเยอะ โอเค เราก็จะมาทำดาบกันนะ อันดับแรกขอครับเป็น อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็นี่ นะ แล้วเราก็คาบเป็นดาบมา แล้วเราก็จะได้ดาบไม้ โดยวิธีคาบก็คาบแบบนี้นะ ทุกคนต้องลงมอดเหมือนผมก่อนนะ ยิ่งฟันเยอะมันยิ่งแรง อันดับแรกฟันดินเพื่อให้มัน damage แรงก่อน ให้เป็นระดับ S S S เลย แล้วก็เอาไปฟัน มึงต้องแหกด้วยล่ะ ทำไมม้าแม่งตัวเล็กจังเลยวะ เออ หาพื้นที่ดิ โอเค ตาย ตายไปซะไอ้แกะโง่ เออ ตรงนี้เป็นน้ำไม่ใช่เมืองหรอ โอ้จากการต้องการเมืองอ่ะ อืม โอเค ตอนนี้เราก็หาอะไรทำนิดหน่อย โอเค ไบโอมหิมะ โอเค โอเค มันมีพื้นที่ไหนดีบ้างวะเกาะนี้เออ เกาะที่เล็กและไม่ค่อยดี โอเค เป็นเกาะที่ไม่ดีเลย เฮ้ยเกาะนี้ไม่ไม่มีที่อะไรให้เราทำ อืม มันไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นผมขอออกแล่นเรือหน่อยนะครับโอเค เราจะแล่นไปตรงนี้งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้ว โอเค เราก็มาได้ระยะที่ไกลพอสมควรนะ อืม ก็ไกลจากจุดเดิมเรานั่นแหละเออ โอ้คันตาเป็นอะไร อะไรเนี่ยลุ่มว้าว เห็นตรงนี้คิดว่าเหมืองธรรมดานะมองจากมุมนี้ เราคิดว่าเหมืองธรรมดาดีนะได้มาวิ่งใส่ นี่มันเลฟวินเลฟวินเลฟวิน เลวิน ผมมีเหล็กตรงนั้นโอเคเราต้องการเหล็ก เพื่อเป็นการประหยัดเวลาลงไปเอาเหล็กเลยครับดีนิ้ว โอเคเออทำไมเราลืมวะ เราต้องทำไอ้นี่ก่อนสิ pickaxe หินนะอืม สองสาม แล้วก็เอามาใช้แบบนี้ เอามาครับของที่มีประโยชน์ชั่วคราวก่อน โอเคได้หินมาพอประมาณ แล้วก็เอามาคราฟไอ้นี่นะ โอเค แล้วเราก็ทุบ โอเคเอาไปเรื่อย โอเคเราตกลงมาเราก็เจ็บนะ อ่าก็ทุบถ่านไปนะ โอเค ได้เหล็กตรงนี้แล้วแล้วก็มาขุดเหล็กตรงนี้ โอเคขุดเหล็กตรงนี้หมดแล้วเราก็เอาไปเอาเหล็กตรง ตรงไหนวะ ตอนนั้นผมมองมาผมเห็นตั้งสามกองนะ อืม มันอยู่ไหนเนาะ เออวะ เออมันอยู่ไหนเออ เราต้อง ระแวงหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งเหมือนโอดีมนะ โดดลงน้ำ ต้อง โอเค ขุดเหล็ก อืม อืม โอเค ต้องการทองว่ะ ถ้าไม่มีทองก็ทำไม่ได้อะ โอ้ ที่สถานะโซโลนี่ เอ่อ นี่ไง โอเค กด กดเราได้เหล็กแล้ว ลงไปรับเหล็กนะ โอเค ไม่เอาหรอกเหล็กตัวนั้นเลยขุดยากชิบหายไอ้เหี้ย โอเค เดินมาเอาเหล็กตรงนี้นะ อ้าว ควยถอก กูทำเหี้ยอะไรให้มึงเนี่ย กูทำเหี้ยอะไรให้มึง เกือบตายไอ้เหี้ย แล้วก็ไม่มีทางรอดด้วยนะ ลงมา ลงมา โอ้ กูเลิกเล่น ไอ้ควาย กูทำอะไรให้มัน กูก็ยังไม่รู้เลย ทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อยนะ กูทำเหี้ยอะไรให้มันวะ มาเกิดที่เดิมอีกแล้ว ดูดิค้างด้วย เอาไม่ได้เกิดที่เดิมเนี่ย หรือว่าที่เดิม จบคลิปครับ จบไปเลย เย้